สาวกระเป๋าแดงคนนี้คือใครกันนะ
โอ้โห แม่คนนี้สวยเว้ย
ขายโคมไฟจะขายโคมไฟ
ไม่ใช่เขาโชว์
เอาโชว์หรอกเหรอ
อันนี้พุทราเชื่อมนะจ๊ะไม่ใช่ลูกชิ้นปิ้ง
หอมจริงๆ
อย่างนั้นดีมากสูดเข้าไปเลย
<laughs> เมื่อไหร่จะกินเสร็จรอเช็ดชามอยู่
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะ
ที่นี่สถานีสนามเป้าถ้าไม่อยากเป็นเป้าไปซื้อตั๋วเถอะนะครับ
อ้าวอีหนูหมุนอยู่ได้โอ้
ใจเย็นเดี๋ยวไม่สุก เซ้งตึกราคาถูกๆอยู่ในตำบล300 ยอด
ไม่เห็นหน้าแค่เห็นขาก็รู้ว่าขาว
ก็ใช่สิเขาใส่กางเกงขาสั้น ถ้าผมแอบรักจะรู้ไหมเนี่ย
สถานีต่อไปทองหล่อ
ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ ฉันได้พิชิตภารกิจนี้สำเร็จแล้ว
สวยมากดังเนรมิตยังไงอย่างนั้น ว้าวแม่เจ้าโว้ย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่คุณอยากไป ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนที่คุณอยากจะสัมผัสไม่ว่าอาหารอร่อยแค่ไหนที่คุณอยากจะลิ้มลอง ไม่ว่าต่างถิ่นแดนไกลแค่ไหนคุณก็เหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างๆคอยช่วยแปลอยากจะพักหรูเลิศแค่ไหนก็มีเพื่อนชี้นำแอป AirAsia Travel Buddy นำคุณไปได้ทุกที่ไม่มีหลง แอปคู่มือเพื่อนคู่เที่ยว
รักซานิต้องโหลดสินะ